คุณหมอครับ คุณหมอประเมินคนไข้ก่อนทำ TAME ยังไง สี่ ข้อเลยครับ ข้อแรกเนี่ยผมจะตรวจวินิจฉัยก่อนครับ ทั้งดูจาก ซี ที สแกน เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่าผมเนี่ยอัลตราซาวด์ดูตำแหน่งที่ปวดครับ ดูว่ามีเส้นเลือดงอกใหม่ผิดปกติหรือเปล่า เพราะถ้ามีเราก็จะใส่สายสวนไปอุดเส้นเลือดณตำแหน่งนั้นครับ ข้อที่สองเลยเนี่ยดูว่าคนไข้ได้รับการรักษามาเพียงพอหรือเปล่าก่อนหน้านี้ เช่น กายภาพมาหรือยัง เคยกินยาหรือฉีดสเตียรอยด์มาหรือเปล่า ข้อที่สามครับ ต้องถามคนไข้ว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า ที่มีผลต่อการทำหัตถการ เช่น คนไข้เป็นโรคไต ฉีดสีไม่ได้ หรือคนไข้มีภาวะแข็งตัวของเลือดผิดปกติ ที่ทำให้การทำหัตถการมีภาวะเสี่ยงเพิ่มขึ้น สุดท้ายแล้วครับ ต้องดูว่าคนไข้เข้าใจถูกต้องหรือเปล่าว่า TAME เนี่ยเป็นการรักษาเพื่อลดปวด บางครั้งอาจจะต้องทำซ้ำได้ครับ ถ้าใครต้องการสอบถามเพิ่มเติม inbox มาคุยกันได้ครับ
Wow! Wow!